ไก่เลยคือคุกม้าอยูยเนวยก่ยังไงคุตาได้ยังไงเก่านาตานอนแหนแล้วนาะนอรู้อยู่ในแง่ชองคตายาได้ยไคือคือมาดาเล่มาดาเล่มายังโหมายาดาเลขอดาเล่เลยงา Daly lê ta thật lê ta đa lam mahon nha đa lam mahon nha lê ta lam mahon nha lê ta nha lê ta lam này là lê mà này, lam à này nha à này, ta lam mahon lê ta lam